สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับ ที่กำลังเข้ามารับชมช่องลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับ ช่วงฤดูกาลอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับสำหรับผู้ที่อ่าเป็นเกษตรกรก็เริ่มไถหว่านครับผู้เฮ็ดนาครับสำหรับ ผู้ที่เฮ็ดไร่มันครับเพิ่นก็เริ่มปลูกมันปลูกหยังกันไปหลายแล้วครับพี่น้องเนาะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดออกครับบ่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะเห็ดละโงกครับเห็ดต่างๆเนาะเป็นเห็ดเกิดจากป่าครับพี่น้องจากธรรมชาติครับอ่าหลายๆอ่าคนก็โพสต์ลงทางโลกโซเชียลเนาะอ่าตามแต่ลุงสอนได้เบิ่งเนาะเป็นตาออนซอนครับพี่น้องเนาะราคาก็ค่อนข้างจะอ่าแพงแหน่ครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นต้นฤดูของอ่าเห็ดธรรมชาติออกครับก็เป็นฮู้ๆกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าราคาเห็ดป่าเห็ดธรรมชาตินี่อ่าราคาค่อนข้างแพงครับพี่น้องอ่าถ้ายิ่งต้นฤดูครับ เปิดตลาดใหม่จั่งซี้อ่าถ้าพี่น้องเราผู้ใดไปหาอ่าได้ช่วงก่อนหมู่ครับก็จะได้ราคาสูงครับพี่น้องเนาะอ่าเท่าที่ผมเบิ่งครับต้นฤดูก็เห็ดเผาะก็อยู่ที่เจ็ดถึงแปดร้อยครับพี่น้องนี่ก็อ่าถือว่าราคาสูงเนาะครับก็เป็นรายได้สำหรับพี่น้องเราผู้ที่ไปหาของป่าครับ หาเห็ดป่าธรรมชาติเนาะครับอ่าแต่มีอีกเห็ดชนิดหนึ่งครับพี่น้องอ่าหลังจากที่เป็นที่ฮือฮากันครับ หลังจากที่อ่าเห็นทางโลกโซเชียลเนาะครับเนาะอ่าว่าเห็ดหนามเต้าดินว่าซั่นครับพี่น้องคล้ายๆดอกเพิ่นก็จะคืออ่าเบิ่งลักษณะนี่คล้ายๆอ่าบักน้ำเต้าเด้อครับพี่น้องเด้อครับอ่านี่ก็เป็นข่าวดังครับพี่น้องสำหรับราคาเห็ดที่ค่อนข้างแพงครับเนาะอ่าอ่าลุงสอนก็ได้เห็นทางโลกโซเชียลครับเป็นที่ฮือฮาครับ แม่ค้ารับซื้อเห็ดหนามเต้าดินครับกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทครับพี่น้องอู้ราคาสูงเนาะครับอ่าเฮ็ดให้ชาวบ้านพู้นนะครับอ่าพี่น้องเฮาทางแถวอ่าจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องอ่าเพิ่นก็ได้อ่าแห่พากันออกหาล่าเห็ดครับเห็ดชนิดนี้เนาะเพราะว่ามีราคาสูงครับ ราคาตั้งแต่พันห้าร้อยบาทถึง สองพัน บาทก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงครับพี่น้องครับ ลุงสอนเองก็ยังบ่เคยเห็นเด้อครับพี่น้องว่าเห็ด อ่าน้ำเต้าดินนี่ลักษณะหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดครับพี่น้องก็เห็นแต่ในรูปเนาะ อ่า ดอกจริงเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นครับพี่น้องเนาะ ตามที่ อ่าเป็นข่าวทางโซเชียลครับพี่น้องเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม อ่าของปีนี้นะครับพี่น้องของปีหกเจ็ดเนาะ ครับ อ่าผู้สื่อข่าวเพิ่นได้เดินทางไปพบกับ อ่าป้าม่วนครับพี่น้องหรือ อ่านางทองมวลครับพี่น้องจารัตครับอายุห้าสิบสองปีครับ อยู่บ้านหนองตะเคียน ตำบลตรำดมครับอำเภอลำดวนครับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นแม่ค้าที่เพิ่นรับซื้อเห็ดครับ ที่มารับซื้อเห็ดป่าจากพี่น้อง อ่าที่ไปหาของป่าครับ อ่าพุ่นนะครับพี่น้องทั้งเขตชายแดนอ่าไทยกัมพูชาครับพี่น้องเนาะเพราะว่า ป่าทั้งพุ่นค่อนข้างออกจะสมบูรณ์ครับพี่น้องเนาะเป็นป่าตะเข็บแนวชายแดนครับ อ่าเพิ่นก็ได้อ่ามารับซื้อเห็ดครับพี่น้อง อ่าที่ตำบลตาตูมครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นกับ พร้อมเปิดเผยให้กับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากที่มี อ่าหลายๆคนครับในโลกโซเชียลเนาะเพิ่นได้โพสต์ลงมาว่ามีการรับซื้อเห็ดป่า อ่าในค่อนข้างสูงครับ ตั้งแต่ราคา พันห้าร้อยถึงสองพันบาทครับต่อกิโลกรัม ครับนี่คือเป็นความจริงครับตามที่ผู้สื่อข่าวไปพบกับอ่าป้าม่วนเนาะที่เพิ่นเป็นแม่ค้าที่รับซื้อเห็ดครับ อ่าเห็ด ละโงกเพิ่นก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทครับพี่น้องเพิ่นจะรับซื้ออ่าเห็ดป่าจากพี่น้องชาวบ้านเฮาที่เขาไปหาเห็ดครับมาขายให้เพิ่นเนาะ ส่วนสำหรับ อ่าเห็ด น้ำเต้าดินครับเพิ่นก็จะรับซื้ออยู่กิโลกรัมที่ อ่าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้อง พันห้าร้อยบาทครับ ถือว่าราคาสูงครับแล้วก็ขึ้นอยู่ กับความสมบูรณ์ของดอกเห็ดนำครับ ขนาดดอกเห็ดดอกน้อยดอกใหญ่ขนาดส่ำใดครับความสมบูรณ์ขนาดไหน และมีรูปร่างที่สวย อ่างามประมาณใดครับ หลังจากที่เพิ่น อ่ารับซื้อจาก อ่าชาวบ้านเนาะจากพี่น้องเฮาแล้วเพิ่นก็จะนำไปทำความสะอาดครับพี่น้องไปล้างน้ำล้างหยังแล้วเนาะก็จะคัดเกรดคัดหยังครับ แล้วก็ส่งขายให้กับพ่อค้า อ่าเพื่อนบ้านครับคือฝั่ง อ่ากัมพูชาครับพี่น้องเพิ่น อ่าให้ข้อมูลว่า เพิ่นจะนำไปเฮ็ดเป็นสมุนไพรครับพี่น้อง เป็นยาครับ อ่ายาตัวนี้เนาะเป็นยา อ่าเป็นยาเย็นครับรสชาติเพราะว่าอ่ารสชาติของเห็ดนี่ก็จะเย็นจืดครับพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นก็จะ ดับพิษ ฝีครับพิษอักเสบแก้ปวดครับ ผลท่าแก้ข้างทุ่มครับพี่น้องเนาะข้างทุ่มก็สิเป็นข้างบวมข้างไข้สันตัวเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ อ่านี่ก็เป็นอ่าที่ฮู้กัน ครับ อ่าใน ในหมู่ปราชญ์ชาวบ้านครับมาเป็นเวลานานแล้วครับโดยการนำมาเป็นยาสมุนไพรและก็ อ่าเป็นยาแผนโบราณนั่นเองครับพี่น้องสำหรับเห็ด น้ำเต้าดินครับพี่น้องเห็ดนี่บ่ได้เกิดอยู่ อ่าทั่วไปเนาะครับเนาะเห็ดนี่ก็จะเกิดอยู่กับ อ่าตรงไหนที่มีปลวกครับพี่น้องครับแต่ลุงสอนก็ยังบ่เคยเห็นเนาะนี่ก็เป็น อ่าราคาสูงครับพี่น้องเนาะ อ่าสามารถเฮ็ดอะไรได้ ให้กับพี่น้องครับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนาะครับในอนาคตก็ยังบ่รู้ครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ อาจจะมีผู้ อ่าคิดค้นขึ้นมาเพาะเชื้อเห็ด อ่านำไปเพาะเชื้อครับเพื่อเป็นอ่าขยายเป็น อ่าในเชิงการค้าก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าสมัยซุมื้อนี้เทคโนโลยีหรือว่า ความสามารถของคนไทยเราก็ อ่าถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะลอกเลียนแบบธรรมชาติจนได้ อ่าจนเกิดความสำเร็จครับนั่นคือการเพาะเชื้อเห็ด เห็ดป่าเห็ดธรรมชาติครับ ครับเมื่อก่อนเนาะอ่าบ่มีการเพาะเชื้อหรือว่า อ่าเลียนแบบธรรมชาติครับจนให้เห็ดเกิดขึ้นซุมื้อนี้ได้เนาะครับซุมื้อนี้ อ่าก็ถือว่า อ่ามีความสามารถครับ มนุษย์คนเราครับเก่งเก่งอีหลีครับพี่น้อง นอกเหนือเก่งเกินมนุษย์ไปบ่มีครับ มนุษย์เฮ็ดได้ทุกอย่างครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ก็ได้มาเว้าถึงเรื่องเห็ดที่มีราคาแพงให้พี่น้องเราได้รับทราบเนาะครับเนาะครับตามที่เป็นข่าว กระแสฮือฮาในโลกโซเชียลครับ อ่าแต่ที่เป็นข่าวนี่ก็คือ อ่าทางเพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราคือกัมพูชาครับพี่น้อง อ่าเพิ่นจะรับซื้อไปเป็นยาเฮ็ดเป็นยา อ่าสมุนไพรครับพี่น้องรักษาโรคเนาะครับเอาสำหรับคลิปนี้ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ก็ได้นำอ่าสาระ อ่าที่มีประโยชน์อ่ามาฝากพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าครับเอา ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ